นึ่งข้าวเหนียวยังไงให้อยู่ได้3 วันโดยไม่บูดและไม่แข็งนะ อันนี้สูตรนี้ต้องดูให้ละเอียดนะ ต้องดูให้จบด้วยนะ ถ้าใครดูไม่ละเอียดดูไม่จบนี่ไม่เข้าใจนะไม่บูดนะ ขั้นตอนแรกคือการเลือกข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวต้องเป็นข้าวเหนียวเก่าเท่านั้นนะ ข้าวเหนียวใหม่ทำไม่ได้นะวิธีนี้นะ เอาเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเลยยิ่งเก่ายิ่งดีนะข้าวนะ แล้วก็ไม่ว่าข้าวจะเหลืองยังไงก็พอนึ่งออกมาแล้วมันก็ขาวนะ วิธีที่พี่ยาจะสอนนี่นะเอาเราไปดูวิธีทำกันเลยขั้นตอนแรกนะ เลือกข้าวเก่ามาก่อนนะ ข้าวเก่าโอเคไป เราตั้งน้ำให้เดือดใช่ไหมนี่ ข้าวประมาณ12 โลนะ เราก็เอาน้ำร้อนที่เดือดเดือดตักใส่ข้าว วิธีทำนะ เอาน้ำร้อนที่เดือดเดือดตักใส่มา ใส่ลงไปเลย ข้าวเราไม่ต้องแช่อะไร ใส่น้ำร้อนลงไปเลย ใส่น้ำร้อนลงไป ใส่น้ำร้อนลงไป ใส่ไปให้ท่วมข้าวนะ ใส่ไปเยอะๆเยอะๆใส่ไปท่วมเลยนะ ท่วมข้าวเยอะๆเลย ใส่ลงไป ให้เลยข้าวไปประมาณ เยอะๆเลยอ่ะ เอาใส่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำไง เราก็คน คน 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 คนให้มันทั่วๆ คน คน คนไปประมาณสัก5 นาทีนะ คนไป5 นาทีแล้วแช่ต่อไว้อีกกี่นาที
10
เอาแช่ต่อไว้อีก10 นาที แช่ทิ้งไว้10 นาทีนะ คนคน คนให้มันแบบให้น้ำร้อนมันทั่วถึงนะทุกเม็ดเลยนะแล้วเราแช่ทิ้งไว้คนทั่วแล้วอย่างนี้ใช่ไหม พอเราคนทั่วๆแล้วใช่ไหมย้ายมันเป็นก้อน คนให้มันแตกตัว คนเสร็จแล้วเราแช่ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีเดี๋ยว10 นาทีเรามาดูต่อนะว่าเราต้องทำยังไง พอเราแช่น้ำไว้ได้10 นาทีใช่ไหมเราก็เอาน้ำเย็นใส่ เอาใส่น้ำเย็นลงไป น้ำเย็นคือน้ำจากก๊อกนะไม่ใช่น้ำแช่น้ำแข็งนะน้ำเย็นน้ำที่เราเปิดมาจากก๊อกอะใส่ลงไปใส่น้ำไปเยอะๆเอาใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป เอาแล้วคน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  คนคน คนเลย คือล้างน้ำสัก2-3 รอบเนาะ ล้างน้ำให้มันสะอาดล้างยางข้าวออกอะเนาะ เอาล้างคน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 ไปเลยคนไปเรื่อยๆ ที่มันเป็นก้อนๆเราก็บี้บี้ออกมาให้มันเป็นแบบแตกๆอะเนาะ คนไปเรื่อยๆ คนไปคนไป สักกี่รอบ2 รอบ3 รอบ
4นั่นแหละ
4 รอบ สี่รอบล้างน้ำสักสี่ครั้งอะนะ คนอย่างนี้นะ อันนี้ต้องละเอียดนะ ขั้นตอนนี้ต้องทำตามให้ละเอียดนะ เพราะอะไรรู้ไหมขั้นตอนนี้มันทำให้ข้าวเก็บได้นานหลายวันนะยางข้าวมันออกหมดแล้วใช่ไหม มันทำให้ข้าวเราไม่บูดนะ ขั้นตอนเนี้ย เทน้ำบอกเลยเทน้ำบอกเทเทเทออก ต้องบี้ออกให้มันเป็นก้อนๆไม่มีต้องไม่มีก้อนนะ ถ้ามีก้อนไม่ได้นะ เอาล้างออกก่อนล้างออกก่อน เทน้ำทิ้งก่อน ใส่ไป แล้วก็เทน้ำทิ้ง ล้างสักสี่รอบ ล้างให้มันเมือกเมือกออกให้หมดอะเนาะ เทน้ำทิ้ง เทไปเลย เทน้ำทิ้งอย่างนี้นะ โอเค เอามา ใส่น้ำไปอีก คือขั้นตอนนี้สำคัญนะ สำคัญที่สุดเลยนะ ขั้นตอนนี้ ล้าง ล้างเลย อันนี้รอบที่สองเนาะ รอบที่สอง เอาล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ล้างให้มันเมือกเมือกออกหมดนะ สักสี่ครั้ง ล้างน้ำเมือกเมือกออกให้ล้างไปสี่ครั้งอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ตักใส่ตะแกรงเดี๋ยวเรามาดูตอนตักใส่ตะแกรงกันนะ พอเราล้างน้ำสี่ครั้งแล้วใช่ไหม มันก็จะหมดเมือกแล้วใช่ไหมเราก็ไปตักใส่ตะกร้า ตะกร้าหยิบมาให้ดูเป็นรูๆแค่ไหน ตะกร้าแบบไหน ตะกร้ารูทีๆแบบนี้นะ ถ้าตะกร้ารูใหญ่ข้าวมันจะลอดออกหมดไง เราก็ต้องใช้ตะกร้ารูทีๆเอา ตักใส่ตะกร้าเลย ใส่ไป ตักใส่ตะกร้า ตักใส่ตะกร้าแล้ววางทิ้งไว้ประมาณสัก30 นาที30 นาทีแล้วเราค่อยไปนึ่งนะ ตักใส่ตะกร้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนนึ่งกันนะ พอเราเทข้าวใส่ตะกร้าไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วใช่ไหมเราก็มาตั้งน้ำใส่กระทะ อันนี้คือถ้าใครมีหวดก็ใช้หวดนะ แต่พี่ยาหุงทีละเยอะ หุงทีละเยอะพี่ยาเลยต้องใช้ซึ้งนึ่งข้าว เอาน้ำใส่กระทะ เปิดซึ้งให้เขาดูว่าน้ำเอาน้ำประมาณนี้นะ น้ำเริ่มร้อนเลยไหมเราก็วางซึ้งลงไป วางซึ้งลงไป น้ำร้อนตั้งน้ำไม่ร้อนแล้ววางซึ้งลงไป แล้วปูผ้าขาวบาง ปูผ้าขาวบางเลยนะ ปูผ้าขาวบาง เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเทลงไป ข้าวเทลงไป ข้าวนี้ต้องสะเด็ดน้ำนะ ถ้าไม่สะเด็ดน้ำนะ มันจะติดกันเป็นก้อนนะ เวลานึ่งอ่ะ เทลงไป เทลงไป เทลงไปแล้วอะไร เขี่ยแล้วต้องมีช่องอยู่ตรงกลางนะ ต้องมีช่องอยู่ตรงกลาง เขี่ยให้มีช่องอยู่ตรงกลาง เราก็ผ้าขาวบางปิดไว้ ปิดแล้วเราก็นึ่งเลย ปิดฝา นึ่ง ปิดฝาไว้แล้วเปิดไฟแรงนะ ไฟค่อนข้างแรง ไฟค่อนข้างแรงนะแล้วก็ ประมาณ20 นาที พอได้ นึ่งไป20 นาทีก็ได้ข้าวสุกพอดี เปิดดูเลยเปิดผ้าขาวบางขึ้นเลย สุกแล้วเดี๋ยวเราไปเทกันไปเท ยก เรานึ่งข้าวได้20 นาทีนะเราก็มาเท แล้วก็ผึ่งลมไว้ ให้ไอความร้อนมันออกให้หมดนะ เทผึ่งลมไว้ให้ไอความร้อนมันออกให้หมดแล้วเราก็ ค่อยใส่ถุงแล้วใส่ใน ลังโฟมอะนะในลังโฟมก็ได้ในกระติกข้าวเหนียวก็ได้เนาะ แค่นี้นะไม่มีอะไรยาก แต่ต้องเทให้ควันมันออกให้หมดก่อนแล้วเราค่อยตักใส่ถุงนะ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะแฉะโอเคแค่นี้แหละสูตร